2 02 หนึ่ง อัลสตอม สี่สี่ศูนย์สี่ แหมเมื่อกี้แม่ลูกสองคนนี้เขานั่งมังนะครับ มีคนจะมานั่งไหมเนี่ย เกือบกดถ่ายไม่ทันนะ อันนี้ก็สถานีช่องแคนะครับ ถ่ายไม่ทันอยู่ขบวนเดียวคือด่วนพิเศษที่เจ็ด เพราะว่าจอดรอหนึ่งหนึ่งสองที่คลองปรากฏกดถ่ายไม่ทันไม่เป็นไรนะครับ